สวัสดีค่ะ Good morning student. How are you today? เป็นไงคะ สวัสดีตอนเช้า เด็กเป็นไงคะ วันนี้สบายดีนะคะ อ่ะ สบายดีค่ะ Don't forget to eat kid. นักเรียนอย่าลืมเด็กๆ อย่าลืมรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เรามาดูว่าวันนี้คุณครูปูจะสอนเรื่องอะไร การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนนั่นเอง ก่อนที่จะเรียนเรื่องนี้คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมในเรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนเต็มได้ไหมคะ หรือว่าจำนวนนับ อ่าใครจำได้บ้างอ่ามีคนตอบคุณครูว่าจำได้ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำอย่างไรคะ นับคูณกับตัวเศษ ส่วนเป็นยังไงคะเด็ก ส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะอ่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนคุณครูขอให้นักเรียนทบทวนความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ที่เราจะเกี่ยวข้องมีเครื่องหมายอะไรหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์บ้าง นักเรียนมาดูนะคะคำศัพท์ที่ควรรู้คำที่หนึ่งค่ะว่า fraction fraction คือเศษส่วนนั่นเอง calculator calculator เครื่องคิดเลขที่คุณครูชอบใช้บ่อยๆเวลาทุกสิ้นเดือน plus คือการบวก minus คือการลบ multiply ก็คือการคูณ เราเรียนรู้คำศัพท์กันมาแล้ว เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเด็ก การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำอย่างไร ก็คือทำอย่างไรคะเด็ก ตัวเศษคูณกับตัวเศษก็คือบน อ่า บน คูณ บน ครูอาจจะเขียนไม่สวยนะคะ บนคูณบน ส่วนด้วย ตัวส่วนคูณตัวส่วนก็คือล่าง คูณ ล่างใช่ไหมคะ ล่างคูณล่าง อ่า ล่างคูณล่างค่ะ นักเรียนลองท่องสิคะ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนคือ บนคูณบน ล่างคูณล่าง ตัวเศษคูณเศษ ตัวส่วนคูณส่วนนั่นเอง ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้นักเรียนสามารถทำตัวอย่างต่างๆ หรือแบบฝึกทักษะที่ครูให้ได้ง่ายมาก ตัวอย่างที่หนึ่งคุณครูให้มา เศษเท่าไหร่คะลูก เศษหกส่วน ส่วนอะไรคะ เศษหกส่วนสิบคูณกับเศษสิบห้าส่วนหกสิบหก การทำคณิตศาสตร์ทุกครั้งนักเรียนต้องเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนลำดับขั้นตอนให้เรียบร้อยนะคะ การเขียนวิธีทำการแสดงวิธีทำกับการวิธีคิดเนี่ยคนละแบบ แต่การเขียนวิธีทำก็เลยต้องมีขั้นมีตอนในการทำค่ะมาดูกัน เศษหกส่วนสิบคูณด้วยเศษสิบห้าส่วนหกสิบหกเท่ากับ เมื่อกี้ครูบอกว่าบนคูณบน ล่างคูณล่างก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนั่นเอง นักเรียนมาดูค่ะครูนำอะไรหกคูณสิบห้าส่วนด้านล่างคือ สิบคูณหกสิบหกนั่นเองมีใครสงสัยไหมคะว่าตัวเลขอยู่ดีครูมีหนึ่งกับสามมาได้ไงอะอ่ามีคนสงสัยใช่เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ว่าครูทำอย่างไร นักเรียนสังเกตตัวเลขไหมคะ หก กับหกสิบหกสามารถหารกันได้ไหมอ่านักเรียนดูหกกับนี่นะคะ กับหกสิบหกหารได้ไหมคะมาดูที่สิบกับสิบห้ามีอะไรที่หารลงตัวไหมคะมีอ่ะครูทำเลย อ่ะครูเริ่ม หก หนึ่งหก หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกอ่ะส่วนสิบครูใช้อะไรแม่ห้า ห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้าเห็นไหมคะเด็กๆหนึ่งมาแล้วอ่ะครูก็หนึ่งคูณด้วยสามส่วนด้วย สองคูณสิบเอ็ดได้อะไรคะสามคูณหนึ่งได้สามส่วนด้านล่างคือตัวส่วนก็คือสองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบ สองโอเคนะคะมีใครสงสัยข้อนี้คะไม่มีเรามาดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ครูให้หาผลคูณของเศษสี่ส่วนสามคูณด้วยเศษเก้าส่วนสิบอ่ะขั้นตอนเขียนเหมือนเดิมเท่ากับ บนคูณบนล่างคูณล่าง เศษคูณเศษก็คือเศษคือสี่คูณด้วยเก้า ส่วนด้านล่างล่างคูณล่างคือส่วนส่วนอันแรกคือสามคูณด้วยส่วนที่สองคือสิบ อ่ะนักเรียนเกิดอะไรขึ้นอยู่โผล่เป็นสองกับสามเหมือนเดิมเลยครูใช้วิธีการหารเหมือนเดิม ครูใช้แม่อะไรคะ แม่สองสองสองสี่ สองห้าสิบอ่ะ สามหนึ่งสาม สามสามเก้า ก็จะได้เศษตัวตัวเศษด้านบนคือสองคูณด้วยสามตัวส่วนด้านล่างคือหนึ่งคูณห้าจะเท่ากับไปลูกสองคูณสามเท่ากับหก อ่ะสองคูณสามเท่ากับหกนะคะแล้วก็หนึ่งคูณห้าเท่ากับห้าก็ได้เศษหกส่วนห้าอยู่ๆครูเป็นจำนวนคละได้ไง ครูทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนสังเกตตัวนี้นะคะเศษหกส่วนห้า ตัวส่วนด้านล่างน้อยกว่าตัวเศษด้านบนเราเรียกว่าเป็นเศษส่วนอะไรคะ เศษส่วนแท้นั่นเอง อ่ะ ครูจะทำให้ดูว่าทำยังไงห้าอะไรได้หกไม่มีเราเอาใกล้เคียงห้า หนึ่ง ห้าครูจะได้หนึ่งนี่มาคือตัวนี้ อ่ะหกลบห้าเหลือหนึ่งคือตัวนี้ ตัวส่วนคงเดิมก็จะได้มาเป็นเศษ เป็นอะไรคะเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองคำตอบข้อนี้เราทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะเด็กๆพอเข้าใจนะคะมาดูตัว ตัวอย่างถัดไปอยู่ในแบบฝึกทักษะที่คุณครูแจกให้เด็กๆไปลองฝึกทำครูสรุปให้ว่า ในบทเรียนนี้ ให้จำให้ได้ว่าเราทำอะไรบ้างการคูณ เศษส่วนกับเศษส่วนอันดับที่หนึ่งคือนำตัวเศษคูณเศษหรือบนคูณบนอันที่สองคือส่วนด้านล่างคือส่วนคูณส่วนหรือล่างคูณล่างนั่นเองสามขั้นตอนที่สามคือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ตอบเท่านั้น ผลลัพธ์ของเศษแท้ถ้าเราหาออกมาแล้วเป็นเศษแท้ควรทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่ในรูปของจำนวน คละ โอเคไหมคะเด็กๆอ่า คลิปนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะ ไปฝึกทำกันเยอะๆในแบบฝึกทักษะนะคะถ้าใครสงสัยให้โทรมาหรือไลน์มาหาคุณครูวิดีโอคอลก็ได้นะคะตอนไหนก็ได้ ฝากผู้ปกครองดูแลเด็กๆด้วยนะคะช่วงนี้ Take care yourself นะคะนักเรียนดูแลสุขภาพทุกคนค่ะบ๊ายบายไว้เจอครูในคลิปถัดไปค่ะ